กระเทียมไทยนี่
Okay.
ใส่พริกลงไปลูก แล้วหนูก็ใส่กุ้งแห้งที่เราโขลกไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไป มะอึกนะลูก แล้วหนูก็ใส่น้ำมะบีบน้ำมะนาวไปหน่อยนึง
Okay.
น้ำตาลมะพร้าวจ้า ผัดหมูกับกุ้งลงไปเลยลูก น้ำพริกกะปิ ที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้มะขามเปียกลูกใส่ลงไป มันทำให้รสชาติกลมกล่อมนอกจากเปรี้ยวมะนาวแล้ว เราจะเปรี้ยวมะขามอีกน้ำปลาลูก
Okay.
ใส่กุ้งแห้งลงไปลูก เสร็จแล้วจ้า หนูผัดแค่นี้นะ เดี๋ยวน้ำมันแห้งเกินไปลูก